สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เจอกันกับพี่เดือนนะคะ เช้าๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้พี่เดือนมารอบเช้าตลอดเลยนะคะ ตอนนี้นะคิดถึงทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราเจอกันนะคะ กับวันนี้พี่เดือนพาอะไรมานะคะพากระบะเชิงพาณิชย์มานะคะ วันนี้นะคะนี่เลยนะคะ เป็นตู้เย็นนะคะ ปีใหม่ๆเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แบบสภาพดีใหม่กิ๊บเลยนะคะ ตอนนี้ปี 2020 บอกได้คำเดียวว่าสภาพเหมือนออกป้ายแดงมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Revo นะคะ ที่พี่เดือนจะนำมาเสนอวันนี้นะคะ Revo ปี 2020 ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ตัวนี้นะ ดีเซลนะคะ ตัวนี้นะเป็นกระบะห้องเย็นนะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับไลฟ์สดวันนี้นะคะ 589,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ปี 2020 เลยนะคะ ปกติที่เต็นท์นะคะ ปี 2018 เราก็ขายอยู่ราคานี้นะ แต่ตัวนี้ได้ปี 2020 ก็ขายราคาเท่ากันนะคะ บอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่เดือนมานำเสนอนะคะ ใครสนใจเนาะกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ ก็ต้อง เป็นที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะสำหรับรถกระบะเชิงพาณิชย์ต่างๆ ของเรามีเยอะมากมีให้เลือกเยอะมากนะคะ แบบนี้เรามีอยู่หลายคันนะคะ ปีเก่ากว่านี้ก็มีนะคะ รุ่นเก่ากว่านี้ก็มีนะคะ แต่วันนี้พี่เดือนหยิบมาเป็นปีใหม่เลยปี 2020 นะคะสำหรับใครที่สนใจจะซื้อนะคะพี่เดือนขอแจ้งเอกสารนิดนึงนะคะตัวนี้เอกสารที่จะใช้ในการเช่าซื้อนะคะ จะมีทะเบียนบ้านนะคะ บัตรประชาชนนะคะ ใบรับรองเงินเดือน หรือเป็นสลิปเงินเดือน และสมุดบัญชีธนาคารที่เงินเดือนเข้านะคะ หรือถ้าทำ ในลักษณะว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือเป็นเจ้าของบริษัทนะ เป็นหจก.อะไรนะ เอกสารก็จะแยกย่อยออกไปอีกนะคะ ตรงนี้เนาะก็จะไม่เหมือนกันนะ ก็จะมีพวกทะเบียนการค้านะคะ มีใบจดทะเบียนบริษัท มีใบจดทะเบียนหจก.ภพ20นะทุกอย่างเลย แล้วก็ statement ของบริษัทนะคะ เอกสารที่เกี่ยวกับการจดทะเบียนต่างๆนะคะ หรือเราเอาไปวิ่งร่วมนะคะ ถ้าในกรณีวิ่งร่วมต่างๆนะคะ วิ่งร่วมกับพวก CP หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เราดิวเขาอยู่เบนทาโกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอกสารในการวิ่งร่วมก็จะมีเอกสารในการวิ่งร่วมนะคะ ใบทวิ50นะคะ หรือใบหักหน้าที่จ่ายนะคะ ตัวนี้แนบมานะคะ พร้อมกับ statement นะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ เอกสารก็มีอยู่เท่านี้เองนะคะ หรือนอกเหนือจากนี้อาชีพที่นอกเหนือจากนี้นะ ใครสนใจนะคะ ก็โทรหาพี่เดือนนะคะ ที่เบอร์ 083 222 2203 นะคะ ขอสายพี่เดือนเนาะเป็นน้องแอดมินเขารับสายนะคะ แจ้งเขานิดนึงว่าจะคุยกับพี่เดือนจะดูรีวิวพี่เดือนดูรีวิวพี่เดือนมานะรถตู้เย็นนะคะ หรือรถกระบะเชิงพาณิชย์อื่นๆนะคะรถตู้รถเก๋งรถกระบะของพี่เดือนมีหมดเลยนะพี่เดือนขายได้ทุกคันในเต็นท์นะคะ อยากซื้อรุ่นไหน ตัวไหนก็โทรหาพี่เดือนโทรแจ้งพี่เดือนได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะคะ วันนี้ของเราก็คือ Toyota Revo นะคะ ตัวนี้ปี 2020 2.4 นะคะ ตัวนี้ตัว J Plus ตัว J Plus ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่นเลย เป็นไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็น 6 เกียร์นะคะ ตัวนี้นะเดี๋ยวเราดูราคาก่อนนะพี่เดือนลืมแจ้งราคา 589,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ตัวนี้จะใช้เงินออกรถอยู่มันจะฟรีดาวน์ไม่ได้นะ พี่เดือนแจ้งก่อน ตัวนี้พี่เดือนขออนุญาตสงวนไม่ฟรีดาวน์นะคะ จะเบ็ดเสร็จออกรถอยู่ประมาณ 50,000 นะ 50,000 ได้ 50,000 เนี่ยพี่เดือนรวมทุกอย่างเลยนะ มีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยค่าประกันรวมทั้งเงินดาวน์อีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เบ็ดเสร็จคือพี่เดือนรวมให้ทุกอย่าง 50,000 สามารถมีรถคันนี้ขับได้เลยนี่ถือว่าน้อยมากแล้วนะ สมัยก่อนหรือก่อนหน้านี้ประมาณปีหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้ รถกระบะเชิงพาณิชย์เนี่ยเวลาจะใช้จะออกรถทีหนึ่งเนี่ยถ้ามีไม่ถึง150,000ออกไม่ได้นะคะ ต้องใช้ถึง150,000แต่วันนี้นะรุ่นใหม่ขึ้นมามีแต่ตัวใหม่ๆมานะคะ ใช้เงินออกรถแค่ไม่เกิน 50,000 นะ ไม่เกิน 50,000 สามารถออกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะถ้าออกรถ 50,000 ลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะคะ ตัวนี้นะไม่เกิน 12,000 นะคะ ผ่อนนานๆ 72 งวดได้เลยนะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าที่ตัวรถกันบ้างนะคะ Toyota Revo ตัวนี้ปี 2020 นะ รถแค่แบบเกือบไม่ถึงปีนะ ไมล์น้อยนะ ตัวนี้ไมล์แค่ 20,000 เอง พี่เดือนขอย้ำนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ ดูกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวนี้เนาะ โลโก้ของ Toyota ชัดเจนเลยนะ เป็นรูป 3 ห่วงนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามองดูอยู่จำทะเบียนไว้นะคะ คันนี้เป็นทะเบียนต่างจังหวัด 3428 จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตัวนี้เป็นรถต่างจังหวัดเดิมเขาเป็นต่างจังหวัดแต่รถมันเพิ่งเข้ามานะ พี่เดือนกำลังทำการแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพถ้าลูกค้ามาซื้อไปลูกค้าจะได้เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ ป้ายกรุงเทพนะ เป็นป้ายใหม่แต่ไม่ใช่เลขนี้นะ เป็นป้ายกรุงเทพเลยนะคะเดี๋ยวเราดูนะคะ รถมันเพิ่งเข้ามานะคะ ตรงนี้พอรถเข้ามาเสร็จพี่เดือนก็รีบคว้ามาเลยนะคะ ตรงนี้นะ นี่มีช่องสำหรับใส่ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้านะคะ ตรงนี้ไฟหน้าใหม่เลยนะ ของเดิมออกห้างออกศูนย์มานะคะ มีโลโก้ Hilux Hilux นะก็คือตัวของวีโก้ Revo นี่เองนะคะ ตรงนี้นะ มีช่องสำหรับใส่ไฟตัดหมอกเขายังไม่ได้ใส่มา แต่ตัวนี้เราสามารถใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ รถคันนี้พี่เดือนบอกได้คำเดียวว่าสมบูรณ์มากนะ ใครที่มองหาอยู่มองรถใช้งานเนี่ยต้องมาแล้วนะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ ถ้าช้าหมดนะ เพราะว่ารถประมาณเนี้ยของพี่เดือนมาไม่เกิน1อาทิตย์นะคะ รวมทุกอย่างเนี่ยรวม <laughs> ไม่จอดไม่เกิน1อาทิตย์นะ มาหลังจากเนี้ยรถไปแน่นอนนะคะ ตรงนี้พี่เดือนพามาดูที่ ยางที่แม็กกันบ้างที่ล้อกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะยางใหม่นะคะ พี่เดือนบอกได้เลยว่าเส้นเนี้ยใหม่มากนะคะ ตัวนี้เนาะยางปีใหม่เลยนะคะ ตัวนี้พี่เดือนบอกก่อนเลยว่ายางวิ่งได้อีกยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวกล้องตามพี่เดินมาเรื่อยๆนะคะมีไฟเลี้ยวเนาะตรงกระจก ตรงแก้มข้างซ้ายซ้ายขวาเลยนะคะ ตรงนี้เนาะกระจกมองข้าง กระจกมองข้างนะเป็นสีดำตัดกับตัวรถตัวสีขาวเลยนะคะ โลโก้ Hilux ยังอยู่ครบนะคะ ของเดิมจากศูนย์เลยนะคะ มาที่มือจับนะคะ มือจับเป็นสีดำนะคะ สีดำ จับถนัดมือนะตัวใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้นะมาดูที่ตัวตู้กันบ้างนะคะ พี่เดินดูแล้วนะตู้แน่นหนามากนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะเดินเคาะนี่ไม่มีเลาะแบบเสียงก้องแก๊งเลยไม่มีนะคะ ตอนนี้นะข้อดีของตัวนี้นะรถตู้เย็นพี่เดินก็ขายมาเยอะก็ไลฟ์มาเยอะเนาะไม่มีประตูข้างนะส่วนมากแต่ตัวนี้มีประตูข้างเห็นไหมคะนี่เลยค่ะนะคะ ดูข้างในเลยจ้ะนะประตูข้างนะจ๊ะสะดวกสบายนะเวลาเราขนของบางทีของที่มันอยู่ด้านหน้าเราสามารถเอาขึ้นด้านข้างได้นะเพื่อความสะดวกนะคะ ตรงนี้เนาะเราจะได้ไม่ต้องยกไกลๆจากท้ายไปที่หัวกระบะนะคะ ตรงนี้เนาะเราสามารถยกขึ้นทางซ้ายได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวพี่เดือนจะเปิดให้ดูทุกด้านเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวพี่เดือนเปิดให้นะคะ เดี๋ยวกล้องซูมไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวพี่เดือนเปิดให้แล้วนะคะนี่เลยเห็นไหมคะมันเปิดแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะคะ ตรงนี้พี่เดือนบอกได้เลยว่านะใครที่มองหารถห้องเย็นวิ่งอยู่นะพี่เดือนขอ แนะนำตัวนี้เลยนะใหม่มากไม่มีรอยคราบแบบว่าความสกปรกอ่ะแบบเหมือนกับว่าเขาแบบดูแลแบบดีแบบเป็นมันเป็นของที่เขาวิ่งนะมันไม่ใช่ของที่เป็นแบบสกปรกอ่ะนะ เนี่ยแห้งมากเลยนะคะไม่มีกลิ่นอับไม่มีอะไรเลยนะคะดูนะคะเห็นไหมคะมีร่องน้ำมีร่องรีดน้ำแบบว่า ทุกอย่างเลยนะคะตัวนี้แบบเอ้ยใหม่มากเลยนะตรงนี้บอกได้เลยว่าใครไม่เชื่อพี่เดือนนะคะเข้ามานะมาดูกันด้วยตา ดูตาเปล่าดูกันจะๆเลยนะเข้ามาดูได้เลยนะคะตรงนี้เนาะเห็นไหมคะอลูมิเนียมอย่างดีนะเก็บความเย็นได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะพวกนี้นะคะตรงนี้นะพี่เดือนแหมเห็นแล้วแบบอุ้ยกว้างขวางเลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะตู้เนี่ยภายในสวยมากนะคะอย่างที่พี่เดือนบอกไปว่ามันมีประตูด้านข้างด้วยมันสามารถขึ้นลงของได้นะคะดูกันชนข้างหลังเห็นไหมคะกันชนข้างหลังนะแข็งแรงทนทานมีบันไดนะคะตัวนี้สำหรับเป็นบันไดวางพักของได้ด้วยนะคะตรงนี้เนาะพี่เดือนชอบมากเลยนะคันนี้นะแบบสวยจริงๆนะคะตรงนี้เนาะถ้าใครที่มองหาอยู่นะต้องรีบแล้วแหละนะคะตัวนี้เนาะเพราะว่าเรามีแบบนี้แค่2คันนะพี่เดือนบอกก่อนปีเดียวกันนะคะมีแค่2คันมันมาพร้อมกันนะคะตรงนี้เนาะเราแพ็คคู่เข้ามาเลยนะคะตรงนี้เนาะมาพร้อมกันนะถ้าใครช้าก็คืออดนะนอกนั้นก็จะได้เป็นตัวเก่ากว่านี้นะคะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเหล็กอย่างดีมีที่ล็อกมีอะไรอย่างดีนะคะเนี่ยใส่กุญแจคล้องกุญแจได้เลยนะคะตรงนี้ก็คือที่ล็อกด้านข้างนะคะตรงนี้ เห็นไหมคะ นะอย่างดีเลยนะคะ ตู้เนี่ย safety อย่างดีเลยและที่สำคัญเนี่ยค่ะ มีบันไดนะคะ มีบันไดให้ด้วยนะคะ บันไดนี่แน่นปึกแข็งแรงคงทนแน่นอนนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเอ้ยปีนขึ้นมันจะหักไหมเขาทำมารับน้ำหนักได้เป็นร้อยๆกิโลนะคะ ตรงนี้เนาะรวมทั้งบันไดรวมทั้งกันชนตรงนี้นะคะ รับน้ำหนักได้100กว่าโลนะคะ เฉพาะตรงนี้นะคะ รับน้ำหนักได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของตัวรถเนี่ยรับน้ำหนักได้หลายตันนะคะ ตรงนี้เนาะเขาเสริมนงเสริมแหนบมาครบหมดนะคะ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เดือนพาไปดูด้านในห้องโดยสารกันนะคะ ตรงนี้เนาะตัวนี้เสริมแหนบมาแบบเยอะมากนะคะแหนบประมาณเกือบ10 เส้นเลยนะคะ ตรงนี้นะ มีแหนบมีอะไรลงเล่มให้พร้อมลูกค้าไปเนี่ยลูกค้าสามารถแค่แบบว่า ขับได้เลยอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วอ่ะนะคะเดี๋ยวพี่เดือนสตาร์ทก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่เลยนะคะสตาร์ทชึ่งติดเลยนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่า แบบรถ มันสมบูรณ์มากๆนะคะที่เดือนแจ้งไปตอนแรกตอนต้นไลฟ์ว่าไมล์น้อยใช่ไหมคะตัวนี้ไมล์29,000นะ 29,133 กิโลเมตร น้อยมากนะทำไมไมล์มันถึงน้อยเขาไม่ได้วิ่งหรืออย่างไรเดิมตัวนี้เขาวิ่งร่วมแล้วเจ้าของเขามีงานประจำอยู่แล้วเขาไม่ได้ขับเองนะคะเขาจ้างคนขับพอเขาจ้างคนขับแล้วคนขับก็ไม่เต็มที่กับเขาเนาะเขาก็เหมือนกับว่า ไม่ค่อยได้วิ่งแล้วก็แบบเหลือถึงตัวเองน้อยก็เลยโอเคขายแล้วกันไมล์ก็เลยน้อยนะคะแต่ตัวนี้พี่เดือนแจ้งก่อนว่าถ้าเราจะซื้อแล้วเราไปขับเองนะคะเราจะได้เยอะจากบางคนนะขับอยู่เงินเดือนอาจจะได้ประมาณ10,000กว่าบาทหรือเท่าไหร่นะคะแต่ถ้ามีรถพวกนี้พี่เดือนเคยมีลูกค้านะเขาแจ้งบอกพี่เดือนผมออกจากงานเลยนะตอนแรกผมได้เงินเดือนทำบริษัทแค่ 15,000 แต่พอเพื่อนผมไปทำผมเห็นเพื่อนทำผมเลยเอารถแบบนี้ไปวิ่งมั่งได้เดือนละ 7-8 หมื่นเขาบอกผมขยันทั้งวิ่งทั้งวันเนี่ยผมได้ 7-8 หมื่นเดือนหนึ่งนะคะแต่ถ้าผมแบบไม่ค่อยขยันเท่าไหร่บางเดือนผมก็ได้แค่ 5-6 หมื่นนี่คือเขาใช้คำว่าแค่ 5-6 หมื่นนะจากที่เขาเป็นพนักงานประจำกินเงินเดือน 14,000 15,000อย่างเงี้ยเขาออกไปเขาทำเขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำขั้นต่ำเขาก็คือ 5-6 หมื่นนะสูงสุดเขาก็บอกว่าได้เกือบเป็นแสนนะถ้าวันหนึ่งวิ่งหลายๆรอบหน่อยนะคะตรงนี้รวมๆเดือนหนึ่งเนี่ยได้เป็นกอบเป็นกำมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเลี้ยงครอบครัวได้เลยนะคะตรงนี้พี่เดือนบอกได้เลยว่าถ้ามีรถแบบเนี้ยนะคะไม่อดตายแน่นอนนะโดยเฉพาะถ้าเราทำเองแต่ถ้าเราจ้างคนขับได้ไหมก็ได้แต่มันจะเหลือน้อยนะมันจะเหลือถึงเราน้อยกว่าจากที่เราจะได้ 5-6 หมื่นแล้วก็อาจจะได้แค่ประมาณ 30,000 นะ 30,000 40,000 นะแต่ 30,000 40,000 เนี่ยถ้าเราหักค่างวดหักค่าอะไรเสร็จนะมันก็ยังเหลือมันก็ยังเลี้ยงเราได้หักค่าใช้จ่ายในการจ้างคนขับหรืออะไรก็เหลือกับเราอยู่แล้วนะคะ 5-6 หมื่น จากปกติเราวิ่งเราได้ 5-6 หมื่นถ้าเราให้คนขับได้ประมาณ 30,000 เพราะเราต้องแบ่งคนขับด้วยถูกต้องไหมคะตรงเนี้ย มันยังโอเคอยู่ถ้าเรามีงานประจำงานอื่นที่เสริมมานะคะเดี๋ยวมาในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะคะ Toyota Hilux Revo คันนี้ปี 2020 นะคะตัวนี้เนาะเป็นตัวท็อปนะคะมี Airbag นะคะ Airbag มี 3 ลูกเลยนะคะตัวนี้นะมี Airbag คู่หน้าแล้วก็ใต้พวงมาลัยนะคะตัวนี้ลูกหนึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะตัวนี้เป็นตัวพัดนะคะ J พัดนะคะตัวนี้มีเซ็นทรัลล็อกมีกระจกไฟฟ้ากระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะตัวนี้เนาะมีจอจากศูนย์เลยเป็น CD นะคะตัวนี้เป็น CD นะคะ นี่นะคะ CD 1 แผ่นนะคะตัวนี้เป็นปุ่มกดสัมผัสได้เลยนะคะตัวนี้เนาะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะตัวนี้นะปุ่มควบคุมอุณหภูมิจะอยู่ตรงนี้นะคะตัวนี้สามารถกดได้เลยนะคะกดเปิดได้เลยนะคะเนี่ยอุณหภูมิสามารถกดเปิดได้เลยนะคะแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้เลยว่าเราจะเอาที่ อุณหภูมิที่เท่าไหร่ตัวนี้สามารถติดลบได้นะคะตัวนี้เนาะเก๊ะพร้อมนะคะใส่ของใส่สัมภาระนะคะมีเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัวนี้นะเบาะหนังสีดำนะคะตัวนี้เห็นไหม นั่งแยกกันปกติถ้าจะเป็นรถสมัยก่อน กระบะตอนเดียวจะเป็นเบาะที่มันรวมกันคนขับเลื่อน คนนั่งก็ต้องเลื่อนด้วยนะคะแต่ตอนนี้มันล้ำสมัยแล้วนะมัน modern ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะตอนนี้เขาจะแยกกันคนขับกับคนนั่ง เพราะคนนั่งเนี่ยเขาจะไม่อยากตามคนขับอยู่แล้วคนขับปรับขึ้นเขาก็ต้องขึ้นแต่อันนี้สบายเลยของใครของมันเหมือนเรานั่งรถเก๋งรถกระบะทั่วไปเลยนะคะตัวนี้นะตัวนี้แบบเขาก็คงมองเห็นตรงว่าเอ้ยทำไมต้องปรับพร้อมกันทำไมฉันขึ้นเธอต้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้เขาก็เลยแยกกันเลยนะคะตรงนี้เนาะเบรกมือนะคะได้องศามากเลยนะคะตัวนี้นะ45 องศาเป๊ะนะคะตัวนี้เข้าศูนย์ถ้าเข้าศูนย์เนี่ยบางทีเข้าศูนย์หรือไปตามคอกพิทหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้นะถ้าเราไปตรวจเช็คสภาพประมาณ30 รายการพี่เดือนบอกก่อน อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งรวมใน30 รายการนะเบรกมือไม่ตรงเนี่ยพี่เดือนเคยเจอแล้วนะคะตรงนี้นะเบรกมือไม่ได้องศาเขาก็ทักมาให้เป็นให้ต้องทำนะให้ต้องทำนะคะตรงนี้แต่ตรงนี้ได้องศาเลยนะคะตรงนี้เห็นหลังคาไหมคะในส่วนของหลังคานะไม่มีเขม่าไม่มีควันเลยนะคะตรงนี้ไฟทุกดวงติดหมดนะคะมีเก๊ใส่ของใส่แว่นใส่อะไรได้หมดเลยนะคะตรงนี้เนาะเห็นไหมคะไฟประตูมีหมดเนี่ยเห็นไหมคะนะมีบังแดดครบหมดนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าสมบูรณ์มากๆนะคะไม่มีอะไรรอยแตกรอยหักเลยคอนโซลก็แบบว่าอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่า โอเคเลยอะนะคะตรงนี้นะใครที่อยากได้รถคันนี้ไปวิ่งร่วมไปใช้ในธุรกิจในครอบครัวนะก็ต้องรีบนิดหนึ่งนะโทรหาพี่เดือนเลยนะคะเบอร์นี้นะคะ0832222203 หรือตามเบอร์ที่พี่เดือนปักหมุดไว้ให้นะคะเดี๋ยวพี่เดือนพาไปดูด้านหน้าบ้างนะคะตรงนี้ พี่เดือนขออนุญาตดับเครื่องนะคะ มาที่ด้านหน้ากันนะคะตรงนี้นะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่เดือนมานำเสนอนะคะก็จะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะตัวนี้ปี 2020 นะคะปี 2020 เครื่อง 2.4 นะคะตัว J Plus คือตัวท็อปสุดเลยนะคะตัวนี้นะ เสริมแหนบเรียบร้อยนะคะทุกอย่างอุปกรณ์ในรถใช้ได้หมดนะคะตรงนี้นะราคาพิเศษสำหรับไลฟ์สดของพี่เดือนนะคะ 589,000 บาทเท่านั้นเองนะคะค่างวดตกอยู่ประมาณ 12,000 นะคะถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ออกรถใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 50,000 สามารถออกได้เลยนะคะมีรถคันนี้ได้เลยเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยรถแบบนี้รถรุ่นนี้นะคะ ประเภทนี้นะคะ ได้ไปได้เป็นเจ้าของนะคะได้เอาไปไม่ตกงานแน่นอนมีงานวิ่งแน่นอนนะคะตรงนี้เนาะเพราะเป็นอาชีพที่ไม่ตกงานนะพี่เดือนบอกก่อนว่ามีรถประเภทนี้ไม่ตกงานแน่นอนนะเพราะอาชีพที่ขนของเนี่ยคือต้องวิ่งตลอดนะคะมีงานตลอดขนส่งนะยิ่งช่วงโควิดหรืออะไรเงี้ยอาชีพอื่นอาจจะทำงานอยู่บ้านนะคะทำงานอยู่บ้าน work from home หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่อาชีพที่ขนของขับรถส่งของไม่ตกงานนะคะต้องออกนะคะต้องวิ่งนะมีงานตลอดนะคะแล้วก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะตัวนี้นะ รายได้เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างที่พี่เดือนแจ้งไปว่าพี่เดือนทราบมาเนาะลูกค้ามาเขาก็จะมาจอยให้ฟังมาเล่าให้ฟังเนาะว่าพี่เดือนเนี่ยผมซื้อแล้วซื้ออีกนะซื้อคันที่1ก็ต้องซื้อคันที่2เพราะว่าธุรกิจผมรุ่งเรืองนะไปแล้วงานเยอะแยะรับงานไม่หวาดไม่ไหวต้องเอารถไปเสริมต้องเอารถไปช่วยอีกคันหนึ่งนะคะตรงนี้พี่เดือนบอกก่อนว่าไม่มีใครที่มีรถแบบนี้แล้วได้จอดนอนอยู่บ้านเฉยๆนะอย่าบ่นว่าเหนื่อยแล้วกันนะแต่ถ้าเหนื่อยก็ได้เงินก็ทำไปนะคะตรงนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะพี่เดือนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์วันนี้นะคะสำหรับพี่เดือนวันนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะเปิดบริการทุกวันนะคะเปิดตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 1 ทุ่มนะคะแต่ถ้าใครจะมาดูรถจะอะไรจะมาหลัง 1 ทุ่มนะคะก็รบกวนให้โทรแจ้งพี่เดือนนิดนึงหรือแจ้งเทลที่ติดต่อไว้นะคะว่าเอ้ยจะมากี่โมง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ว่าไปเนาะเดี๋ยวเราจะรอนะคะจะมีเจ้าหน้าที่รอเนาะเพราะเราจะผัดกันอยู่ดึกรอลูกค้ามานะคะ สำหรับวันนี้พี่เดือนก็ขอขอบคุณมากๆลูกค้าที่ติดตามตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์นะคะพี่เดือนจะจบก็ไม่จบสักทีพี่เดือนขอฝากเบอร์อีกทีนึงเบอร์โทรนะคะ 083-222-2203 โทรหาพี่เดือนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
รอครับ 3 2